ครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง DreamCraft Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมธีรพงษ์แสงประเสริฐ จาก The Seed Garage นะครับก๊อฟ The Seed Garage ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนล้อกันนะครับ จาก EP ที่แล้วที่เราได้แนะนำล้อไปแล้วนะครับ ว่ามีล้อแบบไหนบ้างมีกี่ชนิด เราก็จะลองดูว่าล้อแต่ละชนิดเนี่ยเราสามารถเอามาเปลี่ยนกับรถในสเกล1:64 มันจะต้องใช้อะไรบ้างในการทำนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ยากเลย ทุกคนสามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยทำก็เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับวันนี้รถที่เราจะมาสาธิตในการเปลี่ยนล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อจะเป็นรถของ Hobby Japan เป็นตัว Civic FK นะครับ แล้วก็จะเป็นแบรนด์ aoshima อันนี้จะเป็นรถแนวเรโทรนะครับ ก็จะมี 2 คันนี้ที่เราจะมาใช้เปลี่ยน ซึ่ง FK เนี่ยเราจะเปลี่ยนล้อพลาสติก ตัวนี้ จะเป็นขนาด 9.8 มิลนะครับ เป็นชุดนี้ส่วน แบรนด์รถเรโทร aoshima เราจะใช้เป็นล้ออลูตัวนี้ก็จะ 8.3 มิล ทั้ง 2 คันนี้เป็นสเกล1:64 ทั้งคู่นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีตัวนี้ครับเป็นตัวตัด เป็นพวกคีมตัดโมเดลนะครับ ตัวอาร์ไนท์ครับ แล้วก็เป็นไขควงตัวนี้ก็เอาไว้ขันรถตัวนี้ก็เป็นปากแบนนะครับ เอาไว้อาจจะใช้งัดอะไรนิดหน่อย ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็อาจจะเป็นตัวหนีบตัวคีบแล้วก็คีมจับ อันนี้ก็เป็นตัววัดล้อวัดสเกลนะครับ แต่ตัวนี้เราวัดสเกลมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกาวดินน้ำมันตัวนี้ ทั้งหมดนี้ก็คืออีกนิดนึงลืมไปมีกาวร้อนนี่ก็ต้องใช้ด้วย ทั้งหมดนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้กันในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำของ การเปลี่ยนล้อแต่ละอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คัน Civic FK ก่อนนะครับ FK เราก็จะใช้ตัวล้อพลาสติกนะครับกับ รถ FK คันนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูเลย อันนี้ก็เป็นงานใหม่นะครับ งานของใหม่แกะกล่องเลยของ Hobby Japan ตัวนี้แบรนด์นี้เท่าที่ผมได้เคยสัมผัสมากับรถหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ก็มันเป็น ถือว่ารายละเอียดดีนะครับสำหรับรถ Hobby Japan ที่ทำออกมา เพราะว่า ผมได้ลองทำดูแล้วเนี่ยมัน รายละเอียดกับราคาที่ได้เนี่ยมันถือว่าสมราคานะครับ เดี๋ยวเราลองเริ่มเลยดีกว่า เริ่มแรกพอเราแกะออกมานะครับก็มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้อันนี้ก็คือรถเดิมๆที่เขาโรงงานมาเลยซึ่งมันก็สวยอยู่แล้วรายละเอียด ถือว่า สำหรับผมว่าถือว่าเกือบ 100% นะครับ ใต้ฐานจะเป็นน็อตเรา เนี่ยครับเราถอดน็อต เราขันถอดน็อตออกมาเลย ถอดออกมาปุ๊บแยกชิ้นส่วนมาแล้ว ตัวนี้ปุ๊บสังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นใต้ท้องมันจะเป็นน็อตอยู่ซึ่ง ปกติรถโมเดล 1:64 เนี่ย มันจะมีแค่ไม่กี่ยี่ห้อที่จะเป็นน็อต ส่วนใหญ่ยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นหมุดซึ่งอาจจะถอดยากกว่านี้แต่ตัวนี้เป็นน็อตเราก็จัดการถอดเลย หมุนออกมา ปุ๊บทีนี้สงสัยว่าปกติมันจะมีน็อต2ตัวใช่ไหมครับแต่ทำไมรุ่นนี้หายไปตัวหนึ่งไม่ได้หายนะครับมันอยู่ตรงนี้นี่ แต่ท่อมันบังอยู่ เราจะต้องทำการงัดท่อออกมา ซึ่งรุ่นนี้มันจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นเพราะรุ่นอื่นมันจะสามารถเห็นน็อตเลย แต่พอเป็นรุ่นนี้ปุ๊บ ท่อมันบังน็อตครับ อาจจะต้องงัดมันออกมาก่อน นี่งัดออกมาแล้ว เนี่ยครับมันเป็นเดือยอย่างนี้ แล้วก็จะเห็นน็อตนะครับ ขันออกมา นี่นะครับหลังจากนั้นปุ๊บโอเค เราถอดออกมาเลย ค่อยๆค่อยๆแงะออกมา โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ถอดแยกชิ้นส่วนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นตัว body และตัวพื้นมันนะครับทีนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะ ถอดล้อตัวนี้ออกมาตัวนี้เราจะเปลี่ยนนะครับเป็น เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นล้อตัวนี้ เนี่ยเราแกะล้อดูก่อน ตัวนี้ก็เป็นล้อ BNDS นะครับเป็นขนาด 9.8 มิล ตัวนี้ในเซตที่แกะออกมาก็จะมี ล้อ 4 วงพร้อมยางนะครับตัวนี้เป็นพร้อมยางเลยแล้วก็มีแกนล้อตัวนี้มีแกนล้อมาให้เลยตัวนี้ ทีนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ เลือกมา ง่ายมากครับสำหรับการเปลี่ยนล้อของรถ hobby นะครับ ทีนี้ อันนี้สังเกตล้อนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ว่า ขนาดของล้อเดิมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับล้อเดิมอยู่ประมาณ 10.5 มิลนะครับล้อที่ใส่มากับรถนะครับ เราก็จะมาวัดของ ล้อชุดใหม่ ล้อชุดใหม่จะอยู่ที่ประมาณ9 ประมาณ 9.8 9.7 9.8 นะครับนี่ประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะเล็กกว่าล้อเดิมของโรงงาน ก็จะทำให้รถเนี่ยดูเตี้ยลงนิดนึง ทีนี้เรามาเริ่มเลยเราล้อตัวนี้หมุนได้นะครับเรางัดเลยนี่เราดึงออกมาเลย เราจับสองข้างแล้วก็ดึงมันเป็นแกนหมุดยึดธรรมดาครับเนี่ย ตัวนี้มันหลุดมาด้วย เรียบร้อยครับตัวนี้หลุดมาแล้ว ซึ่งมันมีเบรกมาให้ด้วยตัวนี้ของเดิมที่โรงงานเนี่ยแต่ตัวนี้เรา จะใช้ก็ได้เราแกะเบรกออกมาไว้ใช้นะอันนี้คือเดิมนะครับ เรางัดออกมาให้หมดทั้ง4ล้อเลยโอเคเรียบร้อย ตัวนี้ล้อเดิมแล้วก็เก็บเบรกไว้ อันนี้ของเดิมนะครับ ทีนี้ล้อใหม่ การติดล้อเนี่ย ตอนนี้มันจะมีวิธีติดได้2แบบก็คือ การติดแบบแปะเข้าไปเลยโดยที่ไม่ใส่แกนตัวนี้ ซึ่งมันเป็นการ แปะโดยสามารถเปลี่ยนล้อได้ง่ายๆอันนี้เราแกะออกมาแล้วเดี๋ยวผมลองประกอบเข้าไปกับที่เดิมก่อนอันนี้การประกอบเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูว่า fitment ของล้อที่เราจะใส่เนี่ยอันนี้เนี่ยเราก็ลองมาเทียบดูก่อนอย่างนี้นะครับ สมมุติเรา อยากรู้ว่าถ้ามันใส่โหลดปรับโหลดอะไรเงี้ยก็คือโอเคเราใส่กับล้อตัวนี้เป็นมาตรฐาน 9.8 มิล พอใส่แล้วมันก็จะเตี้ยประมาณนี้ วิธีการใส่เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใส่แบบแปะก่อนโดยที่ยังไม่ต้องใช้แกนล้อ เป็นวิธีที่เขากำลังนิยมใส่กันทั่วไปตอนนี้นะครับ เริ่มจากใช้กาวดีน้ำมันนี้นะครับตัวนี้กาวดีน้ำมันก็เป็นของยูฮูกาวยูฮูยี่ห้อนี้ ที่ผมแนะนำให้ใช้กาวดีน้ำมันเพราะว่า มันเป็นกาวที่ แน่นแล้วก็สามารถติดง่ายดึงออกง่าย แนะนำให้ใช้สีดำนะครับมันจะมีสีขาวกับสีดำ ถ้าใช้สีดำอ่ะมันจะดีกว่าเพราะสีขาวเนี่ยเนื้อเวลามันติดไปนานๆอ่ะมันจะทำให้ มันแกะยากแต่สีดำเนี่ยติดนานแค่ไหนก็แกะได้ นี่เราทำอย่างนี้แล้วก็ทำให้เป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ งัดออกมานี่ แล้วก็มา ใส่เบรกไปก่อนถ้าเราอยากใส่เบรกด้วย ซึ่งจริงๆแล้ว ไอ้ดุมตรงเนี้ยเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะให้มันเป็นเบรกแบบสวยเลยเนี่ยก็มีของ BNDS เหมือนกันที่ได้ ใน EP ที่แล้วเราได้แนะนำไปก็สามารถซื้อมาแล้วก็ ตัดใส่เข้าไปแทนตัวนี้ได้เลย อันนี้ผมจะ ลองทำคร่าวๆนะครับให้ดูนี่ เราก็เอากาวดินน้ำมันเนี่ย มาพันให้รอบๆตัวนี้ไว้ พอเราดูส่องดูตรงนี้มันก็จะเห็นมันก็จะไม่มีช่องว่างแล้วมันก็จะเป็นถูกอัดด้วยกาวดินน้ำมัน นะครับแล้วเราก็เอามาแปะเข้าไปครับนี่ ยัดเข้าไปเลยตัวนี้อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับการ ใส่ล้อแบบ แปะกาวดินน้ำมัน ปึ๊บ อ่ะ นี่ครับแค่นี้ครับ เนี่ยคือการติดแบบกาวดินน้ำมัน เดี๋ยวผมจะลองใส่อีกล้อหนึ่งก็ได้2ล้อจะได้เอาวางดูให้มัน ว่ามันจะเป็นยังไง เราพยายามอย่าให้ไอตัวกาวดินน้ำมันเนี่ยมันเกินออกมา ข้างนอกล้อเพราะว่าถ้าเราติดเข้าไปเนี่ยพอมันเกินมามันจะดูมันจะปิ้นออกมาแล้วมันจะไม่สวยนะครับ อันนี้ผมจะใส่ตรงนี้เนี่ย ใส่ปุ๊บกดเข้าไปเลย ขอบตรงนี้มันเหลือเราปาดลงมาครับ ปาดให้มันติดกับพื้นไว้ ทีนี้ เรามาดูกัน นี่คือเสร็จแล้วครับการเปลี่ยนล้อ ในวิธีแบบแปะนะครับ ซึ่งข้อดีของการใส่ล้อแบบแปะเนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือเรามีล้อหลายลายอย่างเงี้ยเราก็คือแกะเข้าแกะออก เราจะเปลี่ยนเป็นลายนู้นลายนี้ล้อเล็กล้อใหญ่มันสามารถทำได้ง่าย และมันก็แน่นหนา แน่นหนาคืออยู่ได้นานมากตัวนี้นะครับ แล้วก็จัด fitment ได้จะสวยงามกว่าแบบที่เป็นแบบแกนเสียบธรรมดา โอเคอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยสำหรับแบบแปะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่แบบแกนที่ทำให้ล้อหมุนได้นะครับตัวนี้ลืมบอกไว้ว่ามันจะหมุนไม่ได้นะครับมันจะเป็นสำหรับวางโชว์เฉยๆนี่ครับมันก็คือเป็นการจัด fitment สำหรับวางโชว์ตัวนี้ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการใส่ล้อแบบแกนนะครับก็ นึกถึงตอนที่เราถอดออกมาเนี่ยเมื่อกี้มันก็คือแกนเหมือนกัน เราก็ใส่มันกลับเข้าไป เราก็เอาแกนเนี่ยยัดมันเข้าไปในรูนี้ มันอาจจะคับๆนิดนึงนะครับเราก็ ยัดมันเข้าไปข้างหนึ่งก่อน ทำให้ข้างหนึ่งมันแน่น ทีนี้เสร็จปุ๊บแน่นละ เราก็ใส่เข้าไปเลยนี่รูเดิมมาเลยครับ เนี่ยเราใส่เข้าไปครับรูเดิม ทะลุฝั่งนี้ เห็นไหมทะลุมาแล้วนี่ เอาอีกอันหนึ่งมา แล้วก็บีบมันเข้าไป บีบมันเข้าไปเลย ปึ๊บ ทีนี้มันก็จะได้ละสำหรับ อันนี้คือการใส่แกนข้อดีของการใส่แกนคือมันจะสามารถหมุนได้ เนี่ย แต่เมื่อกี้ที่เราใส่แบบแปะอย่างนี้เนี่ย แปะอย่างนี้ปุ๊บ มันหมุนไม่ได้แต่ข้อดีคือมันโหลดได้ มันโหลดได้เลยโดยที่เราสามารถปรับเองได้แต่ถ้าใส่แกนเนี่ย มันได้แค่นี้เนี่ย เพราะว่า พอใส่แกนปุ๊บการโหลดของมันเนี่ยมันจะได้แค่นี้ ไม่งั้นมันจะต้องทำเยอะกว่านี้แต่การแปะนี่เราสามารถปรับสูงต่ำได้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ครบ4ล้อเลยนะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเรียบร้อยสำหรับการ ใส่ล้อ ให้กับเจ้า FK งาน Hobby Japan และล้อ BNDS ก็ถือว่าสวยงามครับมัน เป็นการเปลี่ยนล้อที่ง่ายนะครับแล้วก็รถเนี่ย ปกติรถอะสวยอยู่แล้วเราเปลี่ยนล้ออย่างเดียวก็ถือว่าเอาไปวางโชว์เอาไปเล่นได้เลย ก็ยังไงลองทำดูนะครับตัวนี้ไม่ยากไม่ยากตัวนี้หมุนได้ หมุนได้ทีนี้ ก็จบไปสำหรับเจ้า FK คันนี้เดี๋ยวเรามาดูการทำใส่ล้ออลูอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อครับสำหรับการเปลี่ยนล้อให้กับรถนี่ครับ aoshima เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับของทางร้าน DreamCraft ที่มีจำหน่ายอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้เราจะมาใส่กับล้อ BNDS ซึ่งเป็นล้อ ชนิดที่เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นล้ออลลอยเดี๋ยวเราแกะดูกันเลยครับว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง ล้อตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับจะเป็นความ ขนาดเนี่ยจะ 8.3 นะครับจะเล็กกว่าตัวล้อพลาสติก แล้วก็จะมีตัวแกนมาให้มีแกนนะครับแล้วก็มีตัวเสียบก็มีลายล้อตัวนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องประกอบล้อก่อนตัวนี้เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะครับส่วนตัวรถเดี๋ยวเรามาแกะดูรถกัน รถตัวนี้ก็ นี่ครับจะมีหลายแบรนด์มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลย สนใจรุ่นไหนยังไงก็ลองติดต่อมาที่ทางเพจของ DreamCraft นะครับลองสอบถามดูได้ว่าตอนนี้มีรุ่นไหนบ้างงาน aoshima เนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับที่ว่ารถเนี่ยจะคันเล็กกว่า ถึงแม้จะเป็นไซส์1:64 สเกล 1:64 เหมือนกันแต่ตัว body เนี่ยจะทำมาเล็กกว่าทั่วไปสังเกตนะครับสังเกตดูล้อ คือรถเดิมๆมาเนี่ยถามว่าสวยไหมก็ถือว่าสวยแล้ว แต่เพียงแต่ว่าตัวอย่างอื่นมันโอเคแต่ล้อเนี่ยมันอาจจะดูเป็นพลาสติกที่ดูแล้วมันยังไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ เราจะมาลองมาทำการเปลี่ยนล้อ โดยที่ใส่ล้อตัวนี้แทนโอเคครับทีนี้เรามาดูกันว่าการใส่ล้ออลูนะครับก็คือพอผมแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วเนี่ยล้อตัวนี้นะครับพอเราแกะออกมาปุ๊บมันก็จะได้ชิ้นส่วนตามนี้เลย จะมีตัวอันนี้จะเป็น นี่นะครับเป็นขอบอลูแล้วก็ยางมาพร้อมยางเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะมี4วง แล้วก็ชุดนี้ อันนี้จะเป็นลายล้อ เนี่ยก็คือเราต้องตัดตัวนี้นะครับมาเพื่อไปใส่ไว้ในนี้มันจะได้เป็นลายล้อต่างๆตัวนี้ผมเลือกเป็นสีทองมานะครับก็ทำเสร็จออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเป็นล้อสีทองขอบเงินก็ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ที่แตกต่างจากล้อพลาสติกนะครับ มันจะมีแกนมาให้เหมือนกันตัวนี้ดูแกนมันจะมีแกนมาให้นะครับแต่แกนตัวนี้มันไม่ใช่แกนตันมันจะเป็นแกนที่ มีตัวกั้นเสียบเข้าไป ซึ่ง การใส่ล้อเนี่ยมันก็คือการเอาล้อเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ มันก็จะเสียบสองข้าง อันนี้จะสาธิตให้ดูเบื้องต้นว่าสิ่งที่จะได้มานะครับ รูก็จะเล็กเนี่ย เราเสียบเข้าไปเพื่อเป็นการล็อกล้อให้มันอยู่ในนี้โอเคเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่ามันทำยังไงนะครับ ทีนี้การใส่ล้อเนี่ย มันใส่ได้ทั้งแบบแปะและแบบใส่แกนเหมือนล้อพลาสติกเลย เดี๋ยว ผมลองแบบแปะให้ดูก่อนแต่ก่อนที่เราจะแปะเนี่ยเราจะต้องมาจัดการกับตัวนี้ก่อน เนี่ย สิ่งที่จะต้องคัสตอม เวลาซื้อล้อชุดนี้ไปก็คือจะต้องตัดตัวนี้ออกมาให้มันเป็นวง ตัดออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาประกบใส่ข้างในไส้เป็นไส้ของตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำไง มาทีนี้เรามาตัดตัวเพจกันเพจล้อนะครับ มันจะมีตัวพลาสติกนะครับเนี่ยหุ้มมาให้อยู่ ตัวนี้มันจะมีพลาสติกกันไว้แล้วก็ลอกมันออกมา นี่ ลอกมันมามันมีสองฝั่งเลยนะครับ ก็มาตัดเลย ด้านหน้าของมันอ่ะมันจะมีตัวเนี่ยที่มี SSR star ตัวนี้ก็คือมีตัวอักษรอยู่ก็คือเป็นด้านหน้า แล้วก็ตัดออกมา ตัวนี้ก็ใช้คัตเตอร์นะครับใช้คัตเตอร์ธรรมดาก็ได้ มันเป็นแผ่นเพจบางๆเนี่ยแล้วก็มี4มุม ตัดออกมาเลย ได้ละ ได้ละหนึ่งอันนะครับนี่ ตัวนี้เขาให้มาทั้งหมด8อันนะครับเข้าใจว่าน่าจะ ให้มาเผื่อไว้เผื่อตัดเสียหายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้แค่ล้อ ละหนึ่งโอเคเรามาดูกันทีนี้เราจะมาดูว่าการประกอบตัวไส้ล้อนะครับเนี่ย ไส้ล้อตัวนี้กับตัวขอบล้อเราจะต้องใช้กาวนะครับจะเป็นใช้กาวร้อนนะครับก็ทั่วๆไปเลยกาวร้อนที่มีขายทั่วไป เพื่อเป็นการทำให้ตัวไส้ล้อเนี่ยมันติดเข้าไปข้างใน ตัวนี้แต่ก่อนอื่นเราจะต้อง ใช้กาวร้อนเนี่ย แต้มนิดเดียวพอนะไม่ต้องแต้มเยอะ แค่ตรงขอบอย่างเดียว มันเล็กมากเวลาทำนี้ต้องระวังมันกระเด็นนะครับ นี่นะ ใช้อะไรแหลมๆก็ได้ครับจิ้ม เนี่ยเราแต้มตรงขอบนิดเดียว ไล่ตรงขอบ แค่ให้มันพออยู่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อยตัวนี้ดันเข้าไปนิดนึงทีนี้เราหยอดกาวเยอะไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดกาวเยอะเกินไปมันจะเยิ้มเยิ้มแล้วมันก็จะมาโดน ตัวขอบล้อมันก็จะทำให้เป็นฝ้า เนี่ยถ้าเราหยอดน้อยไปมันก็จะหลุดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอันนี้น้อยไป เดี๋ยวผมหยอดเพิ่มอีกหน่อยอันนี้มันน้อยไป เราก็กดตรงขอบจริงๆล้อตัวนี้มันสามารถเลือกออฟเซ็ตได้ เราสามารถจะเอาออฟลึกออฟตื้นได้เลยแต่ตัวนี้เอาดันเข้าไปให้สุดเลยมันก็จะเป็นออฟลึก ตัวนี้ก็ถือว่าเราติดล้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอมันแห้งแป๊บหนึ่งนะครับทำอย่างเงี้ย4ล้อหลังจากที่เราประกอบตัวล้อเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็ จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ก็คือจะเห็นในไส้ข้างในสีทองขอบสีเงิน ตัวนี้ก็คือกาวแห้งเรียบร้อยแล้วเราทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมาใส่กับรถเนี่ยยังไง นี่เริ่มเลยนะครับเราถอดรถเลย เหมือนเดิมครับ ถอดน็อตยึดที่ฐานเหมือนเดิม ตัวนี้ แบรนด์ aoshima ก็จะเป็นน็อต2รู ตัวนี้เหมือนกันครับ ถอดเลย พอถอดออกมาปุ๊บเราก็จะได้เป็น ข้างในจะเป็นแบบนี้เราก็จัดการถอดล้อออกนะครับเหมือนเดิม มันเป็นแค่ อันนี้ธรรมดาเองเป็น เหมือนยึดไว้เฉยๆเป็นแกนล้อธรรมดานี่ครับเรียบร้อยละ อันนี้ล้อชุดเดิม แล้วก็ประกอบกลับเข้าไป ที่ต้องให้ แกะตัวพื้นออกมาแล้วก็ดึงล้อออกก็เพราะว่าถ้าเราไม่แกะรถออกเนี่ยไม่แกะ body ออกจากตัวพื้น มันจะดึงล้อออกมายาก เดี๋ยวรถมันจะเสียหายนะครับ ทีนี้ ตัวนี้เสร็จละ ตัวนี้ก็จะได้รถ เปล่าๆที่ไม่มีล้อ แล้วก็ขับรถไปเปลี่ยนล้อกันเลยมา ทีนี้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็ลองเอามาทาบดูก่อน ว่าเราใส่ล้อตัวนี้มันจะพอดีไหม เราก็ลองวางดูอันนี้ก็ตามจินตนาการเลยนะครับว่าเราอยากจะได้ ล้อประมาณไหน อันนี้ที่ผมวางคร่าวๆก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือเราแค่วางเฉยๆยังไม่ได้ใส่เข้าไป ทีนี้ผมจะแนะนำว่าล้ออลูตัวนี้เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเขาจะมีแกนมาให้เราเนี่ยเราเอาแกนที่มันมีหมุดตรงนี้ไว้ข้างนอกเราก็ใส่เข้าไปเลย เสียบเข้าไปในรู เสียบปุ๊บเสร็จปุ๊บแกนตัวนี้เราก็ใส่เข้าไป นี่ แค่นี้คือหมุนได้แล้ว นะครับเนี่ย แต่ทีนี้ล้อ ชุดที่เขาให้มาตัวนี้มันยาว ตัวนี้ครับตัวก้านมันอะสังเกตก้านมันอะ ก้านมันยาวใช่ไหมครับเดี๋ยวผมหนีบให้ดู นี่ เรามาเทียบกับตัว เนี่ยเทียบกับล้อเดิมมันยาวกว่าเดิมยาวกว่าเดิมเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ย ใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะยาว แบบยื่นออกมาเยอะ การใส่ล้อให้หมุนได้เนี่ยมันอาจจะต้องมี การตัดตรงนี้ออกไป ตัดออกไปนิดนึง เอาล้อเดิมมาเทียบก็ได้ครับนะเทียบเสร็จปุ๊บว่ามันเท่าไหร่ เทียบแล้วนะโอเคเท่านี้ นี่เกินมาเท่านี้นี่ แล้วก็ตัดไปเลยตัดตัวนี้ปุ๊บตัดออกมันก็จะสั้นพอมันสั้นเหลือแค่นี้ปุ๊บ เราก็สามารถเอาไปประกอบ ใส่เข้าไปได้เลยใส่เข้าไปตัวนี้แล้วก็เอาล้อใส่สองข้าง แต่วันนี้เราจะมาแนะนำการติดโดยใช้กาวดินน้ำมันเพราะว่าใช้กาวดินน้ำมันอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าการติดกาวดินน้ำมันเนี่ยมันมี ข้อดีของมันก็คือสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย เพียงแต่มันหมุนไม่ได้แค่นั้นเองแต่ความจัด fitment ของรถเนี่ยจะสวยกว่า เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะแนะนำโดยใช้กาวดินน้ำมันติดนะครับเรามาเริ่มกันเลยการติดกาวดินน้ำมันอันนี้ยิ่งล้อเล็กนะครับยิ่งไม่ต้องใช้เยอะเลยอ่ะเพราะว่า เดี๋ยวพอใช้เยอะปุ๊บมันจะเกินออกมาเยอะ เนี่ยใช้ประมาณแค่นี้ครับเนี่ยก้อนหนึ่ง ก้อนเล็กๆเนี่ยเราใช้แค่นี้เองเพราะว่าข้างหลังอ่ะมันเป็นตันอยู่แล้ว เราก็ใช้แปะเข้าไปเนี่ยแล้วก็แปะเข้าไปเลยนะนี่ แปะให้มันแน่นๆให้มันแน่นกับล้อไปก่อน แล้วก็ให้มันแบบ อย่างเงี้ย ขึ้นมาเหมือนเป็นคล้ายๆภูเขาอะให้มันนูนๆขึ้นมา ทำอย่างนี้ไว้รอ4ล้อเลย หลังจากที่เราเอากาวดินน้ำมันติดที่ล้อไปแล้วนะครับเราก็จะมาติดที่รถกันละจากที่เมื่อกี้เราจัด fitment ไปแล้วว่าจะอยู่ประมาณไหน นี้เราก็ลองมาดูว่า นี่ใส่เข้าไปเลย นะครับใส่เข้าไปแล้วก็กด ตัวนี้ติดง่ายมากกาวดินน้ำมันตัวนี้ เนี่ยเราใส่เข้าไป นะคือทำอย่างที่ผมบอกนะครับว่าติดให้มันนูนๆไว้เหมือน คล้ายๆว่าให้มันเป็นภูเขาแล้วมันก็จะกดลงมาพอดี ตัวนี้ เนี่ยได้ล้อหนึ่งแล้วครับโอเค ใส่ครบเลยดีกว่า โอเคเรียบร้อยนี่อันนี้ผมติด กาวดินน้ำมันเรียบร้อยนะครับลองดูว่าเทียบกับเมื่อตอนล้อเดิมชุดแรก กับล้อตอนนี้ซึ่งโอ้โหต่างกันลิบลับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนล้อ ให้กับเจ้ารถสเกล 1:64 สำหรับคนที่สนใจ ในตัวรถนะครับก็เป็นรถที่ใช้ในการทำกับล้อก็สามารถติดต่อไปได้ที่เพจ DreamCraft ติดต่อมาได้ที่ Facebook DreamCraft นะครับแล้วก็มีทาง Shopee แล้วก็ Lazada มีการเก็บเงินปลายทางยังไงลองติดต่อทักมาดูก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปหน้าอีกทีนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับ DreamCraft Channel ขอบคุณครับ
ครับผมเรามาดูกันว่าซื้อของกับทาง DreamCraft เราเนี่ยดียังไง ช่องทางการซื้อนะครับ มี 3 ช่องทางด้วยกัน ทางแฟนเพจ DreamCraft ทาง Shopee แล้วก็ทาง Lazada แล้วก็ตอนนี้มีมาใหม่คือมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับผม ส่วนสินค้าของเราถ้าซื้อแล้วหลังจากทีมงานเช็คก่อนส่งแล้ว ถ้าส่งไปแล้ว part ไม่ครบมีปัญหาอะไรพวกนี้เราสามารถเคลมฟรีได้เลยเนาะโอเคฝากด้วยนะครับผมช่องทางนี้เลย โอเคครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง DreamCraft Channel ก่อนใคร ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารอัปเดต ข่าวสารใหม่ๆก่อนใครได้ที่เพจ Facebook DreamCraft ตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ